โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผมพามาดูภาพจากแฟนอาร์ตอีกแล้วนะฮะ เป็นแฟนอาร์ตทำขึ้นมานะครับผมก็ใน Twitter หาดูได้นะครับผมใน Twitter หาดูได้นะ โอเค รูปแรก The Bruyne นะครับผม Premium Ambassador Pack นะก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะ <laughs> ถ้าเป็นแบบ Premium Ambassador Pack เนี่ย เป็นไปได้ค่อนข้างยาก ซึ่งตอนนี้มีแค่2คนก็คือเนย์มาร์กับเมสซี่ที่เป็น Ambassador นะครับผม แต่ถ้าเดอะบรอยมาก็จะประมาณนี้แหละแจ่มๆหน่อย ลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ สวยนะ เอาจริงๆนะแต่มันทำทั้งหมดมันก็ไม่ได้นะครับผม มันทั้งหมดมันก็ไม่ได้ฮะ โอเค เดอะบรอยผ่านไปนะครับผม คนต่อไป เซเฮียกุนอาเกโรนะครับผม เซฮิโอไม่ใช่เซฮิ เซฮิโอกุนอาเกโรนะฮะ ก็แขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับผม นะแขวนสตั๊ดไปแล้ว นะฮะ อาเกโร่เหรอ ภาพมันเฟี้ยวจริงๆ ภาพในรูปปั้นหรือเปล่านะ ภาพนี้ใช่ปะในรูปปั้นใช่หรือเปล่าวะที่แบบ แมนซิตี้ปั้นรูปปั้นให้อะไรอย่างเงี้ย รูปนี้หรือเปล่านะครับผมอาเกโร่แต่ก็เป็นแมนซิตี้เหมือนกันนะ Ambassador Pack นี่ก็ยาก นะครับผม ก็ยากเพราะว่ามันก็เลิกเล่นนั่นแหละนะครับผม ก็ยาก ถ้าเป็น Legendary เนี่ยก็ไม่แน่นะฮะ ถ้าเป็น Legendary เนี่ยก็ไม่แน่ มีสิทธิ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูง นะในอนาคตนะสำหรับแมนซิตี้ ถ้าเกโรมาเนี่ยคือสุดอะ คือสุดอะนะฮะ นี่ คูตินโญ่นะครับผม มาในนามของลิเวอร์พูลนะ ในนามลิเวอร์พูลนะ เป็น Ambassador Pack เหมือนกันทั้งสองรูปเลยนะฮะ เวอร์ชันลิเวอร์พูลเวอร์ชัน ทีมชาตินะครับผมสำหรับคูตินโญ่นะฮะ Ambassador Pack นะฮะ Legendary Ambassador Pack นะฮะ เป็นไปได้ไหม ก็ยากเหมือนกัน ก็ยากเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้โคนามิมี Ambassador Pack 2คนระดับโลกก็คือเนย์มาร์กับเมสซี่แล้ว ก็น่าจะแบบพอใจกับโคนามิแล้วเอาจริง นะฮะ แต่อนาคตก็ไม่แน่หรอก ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับผม เพราะว่าอะไร เมสซี่ก็อายุเยอะแล้วนะ เนย์มาร์ก็เริ่มแบบร่อยหรอแล้วนะครับผม อาจจะเป็น Ambassador Pack ของฮาเลนอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้หมดนะ แต่คูตินโญ่เนี่ยน่าจะยาก น่าจะยาก ถ้าเป็น Legendary ธรรมดาของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นไปได้ เยี่ยมเลยแหละนะฮะ โอเค แต่ทำการ์ดสวยนะฮะ ลุยส์ซัวเรสนะครับผม มีทั้ง3แบบเลยว่ะ แบบ Legendary Carry Over Legendary แล้วก็ Ambassador Pack ชอบแบบไหน แต่เป็นของบาซ่าป่ะ เป็นเวอร์ชันของบาซ่านะ เอาจริง ถ้าเป็นเวอร์ชันลิเวอร์พูลนะ คลาสสิกเลยอะนะฮะ โอเค Ambassador Pack นะฮะ ลุยส์ซัวเรส Legendary คนสุดท้ายคนนี้นะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดรูปนี้มันสวยจัดนะผมบอกเลยว่าสวยจัด นะฮะ โรนัลโดในเวอร์ชั่นของยูเวนตุส นะดูการแรก นะฮะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับภาพจากแฟนอาร์ตนะครับผมภาพจากแฟนอาร์ตนะก็ถือว่า เจียมๆนะเจียมๆนะโอกาสเป็นไปได้ของยูเว่เนี่ยไม่มี เพราะว่าหมดสัญญาไปที่เรียบร้อย และตัวเนี้ยคือเป็นแพ็คแบบพรีเมียมแพ็คที่เป็น partner กับทางโคนามิแต่ยูเวนตุสเนี่ย ไม่ได้ไปต่อนะฮะก็เลยการนี้น่าจะเป็นไปได้ยากนะฮะ ส่วนซูเรสเนี่ย เป็นไปได้ไหม ถ้าในอนาคตอะแบบ 4-5 ปีแล้วซูเรสเลิกเล่นอย่างเงี้ยถ้าจะเป็น Legendary เนี่ยก็เป็นไปได้ นะถ้าเป็น Ambassador Pack เนี่ยยากแต่ถ้า Legendary เนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับผม คูตินโญ่เนี่ยเหมือนกันนะถ้าเป็น Ambassador Pack เนี่ยยากแต่ถ้าเป็น Legendary ของลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยตำนานลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยได้ นะฮะได้ อาเกโร่เหมือนกันนะก็บอกในเชิงตำนานแล้วกันตำนานนะฮะที่ไม่ใช่ Ambassador Pack นะฮะเดบรอยก็เหมือนกันนะครับผมถ้าจะมาก็อาจจะเป็นแบบ ตำนานอะเหมือนพวก Legendary Ronaldo Legendary Messi อย่างเงี้ยที่ยังเล่นอยู่แล้วก็มี Legendary อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเนย์มาร์อะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็เป็นไปได้แต่ถ้าเป็น Ambassador Pack เนี่ยยาก ยากหน่อยยากหน่อย ยากหน่อยยากหน่อย นะในนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น Ambassador Pack หมดเลยนี่เป็น Club Pack โรนัลโดก็ยากเพราะว่าอะไรยูเวนตุสไปแล้ว AC กับอินเตอร์มาแทนนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ดูสวยๆนะก็ไม่ใช่คนไม่ทำอะไรเงี้ยก็เป็นแฟนอาร์ตทำขึ้นมาก็ดูสวยๆนะครับผมนะโอกาสเป็นไปได้ก็มีบ้างไม่มีบ้าง นะเคลียร์ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.